มันก็ยังไม่หมดโอ้โหเฮ้ยดิที่นี่วะอีก กินได้
โอ้แต่ถ้ากินร้อนๆเนี่ยอร่อยมากเลยเนาะ
อร่อยมันอร่อย
ใช่ มันคนละอย่างกับตัวนี้เลย
คนละอย่างกับเรากินเย็นอ่ะ
มันมีมันของมัน
เออ คนละอย่างกับเรากิน
ห้าห้าจ้า
ครับผม อืมมีข้าวกะเพราด้วย อะไรครับ
นี่หมูธรรมดาใช่ไหมจ้าจ้ะ
ยังยัง
กินกาแฟตอนเช้าๆครับผมทุกคน เอาหน่อยนิดนึง
ออกได้ไหม
ดูรถพี่กัน
หึ
พี่นกเต็มไปหมดเลย
ใช่
ป๊าบ น้องเตรียมตัวไปทำงานแล้ว มา บายบาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
เอาพ่อไม่ต้องเอาเยอะหรอก นี่ก็ส่องไก่ไว้ไม่ต้องส่องคนเลย
นี่ทุกคนวันนี้มาซื้อไก่ยังโอมครับผม
เอาหน่อย เออไม่ต้องส่อง
นี่ โอ้ไก่กินหอมมากเลย
ไก่เออปลาดุก
มีปลาดุกด้วยครับ อืมเน้นๆครับผม
ชอบตรงไหนเรียกเอาเลย
วันนี้สักไม้หนึ่งก่อนนะผมทุกคนจะชิม
นะนี่ร้อนๆก็ได้ในเตาเนื้อร้อนๆในเตา นี่ไม่หยิบในเตาก็ได้
สองไม้เลย
นี่ไม่หยิบว่าเดือดๆเลยนี่ตรงนี้ร้อนกว่า
เอ้ยนี่ของข้าสองไม้
เออแล้วแต่ชอบเลย
เดี๋ยวเหนียวห่อนึงเดี๋ยวข้าจะนั่งกินที่นี่เลย
เนี่ย
ได้แล้ว
อ่าไม่เอาอย่างไร
ข้าวเหนียวออกเออเอาไม้ออก
อะไร
นี่ทุกคน ชิมไก่สักหน่อยตอนเช้าๆก็ผมทุกคน ตัว ไก่แซ่บๆ
ที่เสียสักตัวไหนข้าวเหนียวยัง
ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
เออ เดี๋ยวเอา
ผมครับ
เอาสองห่อก็ได้ถ้ามันไม่อิ่ม
ใจเย็นใจเย็น
ก็มาเอาเอง
เดี๋ยวเราจะนั่งชิมนี่เลย ตอนเช้าๆผมนี่ทุกคน โอ้ มุมกล้องก่อน
เด็กไม่ถือขามันมา
อืม อืม ไม่ได้เอาขาใหญ่มา
โอ้นี่ไง นี่มันทำอะไรวะปั่น
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนตอนเช้าๆด้วยผมทุกคน
ดูไหนอู๊ดเองระวังนะมันร้อนนะเนี่ย
นี่ครับผมทุกคนข้าวเหนียวฮ้อนๆ
อ๋อนี่เองระวังนะร้อนจริงนะ
อันนี้คือข้าวนี่
นี่แหละพูดเนี่ยเออร้อนนะระวังเอาไปที่อันเดียวก็ได้
สองไม้นะ โอ้ ยังงงจะให้แบบว่าร้อนๆเลยผมคนดูนี่เรามาชิมที่ร้าน สดๆหอมๆอร่อยของคนนี่ยอมรับว่าไก่ยังโอมอร่อยมากข้าวเหนียวและดีมาก
อันนี้เลย เนี่ย ยิงอย่างงับเลยมันร้อน
อร่อย
มันร้อน
อืมเสียงเคี้ยว
โอ้โหโคตรร้อนเลยท่านผู้ชม
อืม ลุงไปกับกำลัง
ครับ
อืม สุดยอด
พูดดังๆหน่อยสิไม่ได้ยิน
อืม
พูดเสียงดังๆหน่อยสิอ้าวเขาถึงตกใจเอาคนดูกระโดดกระโดดเลย
ร้อน เมื่อกี้ผมก็มาซื้อข้าวเหนียวให้น้องไปทำงานครับผมคน อีน้องห่อไปทำงาน ผมทนดู มันเยิ้มๆติดมันนิดหน่อยผมก็ดู โอ้ ยอด อ้อ
เอาคนใหญ่กับแค่มาได้เศร้าเลย ทำแล้วก็ ของบูธอันหนึ่งไปไหนวะเนี่ย
นี่ผมทำหมดแล้วสองไม้แล้ว
โอ้เหรอ นึกว่ายังไม่หมดโอ้โหเฮ้ยดิกินนี่วะอีก กินได้
โอ้แต่ถ้ากินร้อนๆเนี่ยอร่อยมากเลยเนาะ
อร่อยมันอร่อย
ใช่ มันคนละอย่างกับตัวนี้เลย
คนละอย่างกับเรากินเย็นอ่ะ
มันมีมันของมัน
เออ คนละอย่างกับเรากินเย็น
อืม อื้อหือ
ชวนไอ้เท่ไปเล่นสงกรานต์หน้าอิมหน่อย ชวนไอ้เท่ไปเล่นสงกรานต์หน้าอิมหน่อย
โอ้คนเยอะ
เยอะไม่ต้องห่วง ไปปะแป้งสาวๆหน่อยไอ้เท่กูจะไปดู
อืม อร่อยมากเลยช่วง
พาพาไอ้เท่ไปปะแป้งสาวๆหน่อย
ไม่ไหวเหรอ
เดี๋ยวทิ้งไว้เดี๋ยวข้าเก็บไปกินข้าว นี่บางทีถ่ายสั้นๆลงแล้ว มันทำอะไรวะเขาชอบดู
เนาะ
ถ่ายถ่ายให้เขาสงสัยอ่ะ ถ่ายให้เขาสงสัย
สุดยอดผมด้วย อืมอร่อย อร่อยผมทวนมาอุดหนุนยังอมเรือผมทวน ช่องแบงค์สว่างโซดาเข้าไปกดไลค์กดติดตามให้ด้วยผมทวน
กำลังเข้าสู่ มีซับวะ
ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมที่มากดไลค์กดติดตามผมด้วยผมทุน ไปกดไลค์กดติดตามช่องแม่งยังโอมด้วยผมแบงค์สว่างโซดาผมจะได้ถึงพัน sub ไวๆครับผมทุน
ใช่
ฝากด้วยผมทุน
เนื้อไป
กดไลค์กดแชร์ครับผมทุน นี่ ส้มตำไก่ยังโอมไก่ย่างอร่อยมากครับผมทุนอยู่ตรงเบลลิ่งห้าแปด เบลลิ่งห้าแปดครับผมทุน
ปี้ก็ได้ของแท้น่ะ
ใช่เมื่อวานข้าเพิ่งติดฟิล์มเสร็จ
ว่าเป็นไงวะ นั่นแหละพอดีเราพาไปเล่นสงกรานต์ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเล่น นี่แหละ ใช่